โอเคก็ขอกราบสวัสดี โอ้ไม่ตาย โอ้ยถึกจังวะ โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ เล่นเกม วันนี้ผมก็ได้ลง สองสี่ กับเพื่อนผมนะครับผม วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่าผมจะพาเพื่อนเอาที่หนึ่งได้หรือเปล่านะครับ อืม
Double kill.
เดี๋ยวผมขอจัดการคนให้หมดก่อนนะครับ โอเค ก็มาดูเลยเลยกันว่าผมจะแบกได้หรือเปล่านะครับ เหมือนว่าจะมีตัวนะครับ นั่นไง โอ้โห ยิงไม่โดน ไม่โดนหัวนะครับ หมายถึง หมายถึงไม่โดนหัว ไม่ใช่โดนตัว โผล่มา เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ ซ้ำออกก่อนนะครับ เหมือนจะอันนั้นไง นี่ไง ให้ตัวละเม็ด อุ๊ยอุ๊ยมีตัว โดดใหม่ โอ้โห ซ้ำออกก่อนเลยแล้วกัน
Quadra kill.
ผมจะเข้าไปเล่นข้างในบ้านนะครับ เล่นนอกบ้านเนี่ย มีสิทธิ์ตายมากเลยนะครับ อุ้ย เดี๋ยว เอายืน ยืน ยืนยิงอะไร ตายไปดิ
Dominating.
มีเฮ้ย เสียงตีน มาดิ เออ ห่วงเพื่อน มาซุกเพื่อนก็ตายไปดิครับ
ไปที่คลังแสง
ขับรถไปไหน ไม่ให้ไป โอ้โห ไม่โดนหัวเลย
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
โอ้
ขอของหน่อย
โอ้โห โดน skill โอ้ ไม่โดนอะไรเลย โอ้ เกม เป็นเพราะเกมหรือเป็นเพราะผมโง่เนี่ย มาดิ โอ้โห โอ้โห เพื่อนเอาไปหมดเลย ผมไม่ได้ skill อะไรเนี่ย นั่งทำอะไร โอ้โห ไม่โดนหัวเลยทุกคน มันเป็นเพราะเกมหรือมันเป็นเพราะโง่ของผมเอง เรียบร้อย
Killing spree.
ผมไม่ได้โง่นะครับ ผมยิงหัวโดนนะเนี่ย เอ้ย หวานเจี๊ยบ โอเค มีคนในโด นี่ไง วิ่งมาแบบนี้ก็ตายไปดีครับ
Killing spree.
มาดิ เหมือนเพื่อนเราจะเจอนะครับ ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะ โอ้โห เพื่อนผมได้ตายไปนะครับ คือผมลืมอัดคลิปนะครับ อืม เดี๋ยวต้องมา เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวต้องมาซุกเพื่อนก่อนนะครับ โอ้ หลอนไปหมดแล้วเนี่ย เหมือนจะมีตัวมาเนาะ นั่นไง อุ้ย โอ้ย ตบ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 เรียบร้อย <laughs> ซองหนึ่งก็เอาไม่ลงอ่ะ นี่ผมจะแอคไปถึงไหนเนี่ย โอ้ จริงๆผมเล่นกากนะครับทุกคน ทุกคนไม่ต้องสนใจผมนะครับ คือผมเล่นกากเกินไง อืม ใครมันมาทิ้งระเบิดใช่ผมเนี่ย ผมรับไม่ได้ ต้องเข้าวงก่อนนะครับ เหมือนเพื่อนจะเจอนะ นั่นไง เรียบร้อย เข้าวงดีกว่า อ้าว ยืนยิงแบบนี้ อะไรกัน คือมันไม่ตั้งไอ้วอลเลย มันคืออะไรเนี่ย อ้าว
Killing spree.
โอเค เหมือนจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะซิวๆนะครับ เข้าวง เข้าวง
ขอของหน่อย
เอาหัวแตกไปดิ
Killing spree.
เรียบร้อย อุ๊ย เหมือนเพื่อนเราจะโดนนะครับ แต่ข้างหน้าเราก็มี ผมจะเอาข้างหน้าก่อนครับ โอ้โห ยิงไม่โดนเลย โอ้โห โอ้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  นี่ไง อืม โอ้ย โอ้โห สี่ตัว แย่แล้ว โอ้ เพื่อนไปไหนเนี่ย โอ้ เรียบร้อยเลย โอ้โห ชุบไม่ได้ด้วยประเด็น ต้องดูเพื่อนแล้วสินะ โห ไม่ตาย เอาดิ ไม่ตาย เฮ้ย อ๋ออ๋อ มาวะ เย็ด มาวะ มาวะ ผิวอ่ะ ผิวอ่ะ นี่
Killing spree.
เรียบร้อย อืม นี่ก็คือมือขวาผมเองนะครับ อืม มือขวาผมเอง
Killing spree.
ถ้าใครอยากไปติดตามช่องเขาก็ได้นะครับ ช่องเขาชื่อว่าอะไรนะ เขา เขาตั้งชื่อเลยนะ อืม อึงอึงอ่างอ่างอะไรแหละ อืม ชื่อแบบ ชื่อแบบเง่าเกินครับ อืม เดี๋ยวเราเล่นนะครับ ชื่อแบบ ชื่อแบบสร้างสรรค์มากเลยครับ อืม โอ้ย เอาเรื่องว่ะ ถ้าใครอยากไปติดตามก็สามารถไปติดตามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ตอนลงคลิปผมจะ แอดเข้าไปนะครับ แอดใน ในอะไรวะ ใน ในชื่อคลิปอะ ตอนนี้เราก็ดูเพื่อนเรา ชิวๆนะครับ น่าจะ เฮ้ย น่าจะไม่ชนะหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย เอาดี มาว่ะ โอ้ ตกลงให้เราแบกหรือเพื่อนแบกวะเนี่ย โอเคก็จบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยละกัน